ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิวปลูกผักอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ทำอะไร
รีวิวหรือรีวิวคะ
รีวิว
อ๋อ
แล้วก็จะมาปลูกผักอีกแล้วนะคะแต่อันนี้จะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ใส่ผัก
เอา ใส่ใบที่อะไรคะ
แทน
ใบที่เหลือใช้แล้วไปรองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รองไป ในฐานกระถางใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า แล้วก็ใส่ดินเท่าไหร่คะ
ทับลงไปเหมือนเดิมนะคะ
เท่าไหร่ล่ะคะเหมือนเดิม
สาม อะไรอะ
เอาพอประมาณแล้วกันนะคะ พอประมาณอ่ะ อ่า ใส่อีกสิคะยังไม่ถึงเลย วันนี้วันนี้เราอยู่บ้านไม่ไปไหนใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ ตอนนี้เรามีโรคอะไรคะ
ระบาด
ระบาดชื่อโรคอะไรอะคะ โคอะไร
โควิดสิบเก้า
โอ้ น่ากลัวไหมคะ น่ากลัว ถ้าคนเป็นแล้วทำไงอะ
ต้องไปรักษา
เหรอ แล้ววิธีป้องกันต้องทำไงคะ
อยู่ในโรงพยาบาล
วิธีป้องกัน
วิธีป้องกัน ถ้าสมมติว่าคนเราไปเมืองจีนใช่ไหม เราก็ต้องขังตัวเองที่บ้าน สิบสี่เดือน
สิบสี่วัน
สิบสี่วัน
เออ แต่ตอนนี้เมืองไทยมีคนคนป่วยไหม มีคนป่วยไหม
ก็มีนะคะ
เออ
ก็เยอะมากเป็น
แต่ทุกวันนี้ก็น้องกอหญ้าป้องกันยังไงคะ เวลาไปข้างนอกต้องทำไงคะ
ใส่ ผ้ากาดอนามัย
หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ แล้วแล้วทำไงคะ ต้องมีอะไรด้วย ล้างอะไรคะ
มือ
ล้างมือด้วยอะไรคะ
คิเลอี
แอลกอฮอล์
เธอเรียกว่าแอลกอฮอล์
อ้าว อ้าว ปลูกผักกอหญ้าปลูกผักค่ะวันนี้ ดินน้อยไปปะคะวันนี้ดินน้อยไปปะคะ กี่ต้นคะ
ไม่หรอก
สามต้นยาง
สาม เหลืออีกหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งอ่า โอ้ เบาๆสิคะเบาๆอ่า
ต้นตายหมดแล้ว
แล้วเมื่อเช้าปลูกพริกเป็นไงบ้างคะ พริกเป็นไงบ้างคะ
พี่
ตื่นยังคะ พริกตื่นยัง
ตื่นแล้วค่ะอุ้ย
ตื่นแล้วนะคะ
แต่ลมยังไม่ตื่นค่ะเพราะลมแรงมาก
เออ ลมอะไรคะ ต้นอะไรไม่ตื่นคะต้นมะ
ลม มะเขือเปาะแปะ
มะเขือ
มะ
ใช่เหรอคะ มะเขือพวง
เ
อ่า โอเค ไป เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยังคะ ไหนขอชมหน่อยนะคะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า ไปได้ค่ะ